นี่เนี่ยเป็นแพะ
อ๋อจากการ
ชื่ออะไรเลย
ผมอ่ะเดี๋ยวรับบัตรให้
นี่คนบางจะอ้าย
รู้จักกันเดี๋ยวโฆษณาอะไรไปก่อนนะเพื่อเดี๋ยวเอาบัตร
เพราะว่าผมพูดไปออกกับผมก็พูดไปแต่มีหนังสือแจกในงานศพ เอาให้สักเล่มนึง มีหนังสือแจกก็เป็นประวัติผมเขียนหนังสือก่อนแกตายอีก แกเป็นมะเร็งเป็นเนื้องอกในสมอง ตั้งแต่มิถุนาแล้วก็อยู่มาได้สองเดือน
งานศพจะพูดเลย เออที่ให้เจ้าภาพนำร่องก่อนเนี่ย ที่เห็นเฟซเฮ้ยตกใจ
เจอกันนานแล้วเราอ่ะตั้งแต่ตอนตอนไหนว่าตั้งแต่อยู่รุ่นอาจารย์เพียงเนี่ยเจอกัน
เหมือนเหมือนหรือไม่เหมือน
เหมือนดิอะไรเหมือนหมดเลยอะไรที่เหมือนผมเหมือนหมดเลย อะไรที่เหมือนไทยเหมือนหมดเลย อยู่บางแคเนี่ย เรียกผมก็ ตุกเลี้ยงวัดตุกเลี้ยงงานอะไรที่ขาย เลิกงานแล้วเอาบัตรของนกมา
เนี่ย แจกทำก่อนแกตายอีกรู้ว่าแกเป็นอะไรแล้วลาดรถถอยหลังก็ทำหนังสือมา แล้วมาแปะทีหลัง
เราบอกว่าหาปีเดียว ปีต่อไปก็โดนแจก แล้วก็กินข้าว แล้วก็กินข้าว งานด้วยเลี้ยงด้วย แล้วก็กินข้าวแล้วก็ แล้วก็มาส่งสุดท้ายพิธีกรในพิธีการมา เขาบอกว่าไว้ ก็หรอหรอ
ไปมางานก็เป็นไง ข้าว
เขาก็บอกว่าพวกไป เขาก็บอกว่าเขาพูดอะไรเรื่อย
เพราะว่า
เขาไปรอที่
ยอด ยอดรักษา
เราอะไรเลยครับ
แล้วเขามีเขามีใครมาดูแลช่วย
ดู
รู้ไหมเนี่ย
ดูแล้วก็ดูฝ่าย คนเขาเรียกว่าฝ่าย
เขาแรงนะต้องคน
อ๋อ
คน
เนี่ย
คน
สัตว์โลกนี้ถ้วนหมดสลดจิต สละสิทธิ์ร่างรักลงตักใส ว่าของเขาของเรามิเอาไป ทิ้งเอาไว้กาลดาษกราบแผ่นดิน เกิดกับตายวายวอดไม่รอดพ้น กลับเวียนวนเกิดผุดไม่สุดสิ้น อายุสั้นพลันตายวายชีวิน ร่างทิ้งดินทอดไว้ ไม่ใหญ่ดี นะครับในค่ำคืนนี้ นะก็ขอแสดงความเสียใจ นะกับการจากไป ของพ่อยอดรักษา นะ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายไหม นะ ก็เพิ่งทราบข่าว นะก็ทางโลกโซเชียล นะในโอกาสของการจากไปของพ่อยอด นะก็ผมนั้นนะก็มีความรู้จักมักคุ้น นะกับมหากรุง นะก็เรียกว่ามหากรุงหรือว่ามหาอาทิตย์ นะก็เลยมานะมาเยี่ยมมาเยือนก็ขอใช้เสียงนี้นะครับกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ นะที่ได้มาแสดงออกบอกถึงความเป็นญาติ นะมาประกาศเกียรติคุณสนับสนุนคนดี แล้วก็มาแสดงน้ำใจไมตรีกับเจ้าภาพ นะในโอกาสที่ได้สูญเสีย นะบุคคลอันเป็นที่รัก นะครับการมางานศพนั้นก็ธรรมดา นะที่เราไปเดี๋ยวที่โน่นเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวที่นั่นนะก็มีพิธีการพิธีกรรมนะละไม้คล้ายคลึงกัน นะก็จะมีแตกต่างกันบ้าง นะก็แต่ละวัดนะแต่ละ ภาค นะ การจัดงานศพนั้นก็เรียกว่าเป็น นะ การ แสดงออก นะของ คนผู้อยู่หลัง นะไม่ว่าจะเป็น ลูก นะที่แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อ บิดา นะเรียกว่า นักปราชญ์นะได้ประพันธ์ เอาไว้ น่าคิดว่ากตัญญูรู้คุณบุญไม่ละ ทำกตเวทีนั้นดีแสน ใครทำชอบเอาชอบมาตอบแทน ก็เชิญนะครับด้านในนี้รู้สึกว่าจะแน่นเมื่อกี้มาหาที่จอดไม่ได้ไม่เคยมา ต้องจอดริมถนนเนาะนะอปพรเขาก็โบกให้ลงไปลึกมากไม่ได้เดี๋ยวจะติด นะครับ แล้วก็เวลาสวดเท่าไหร่มหากรุงทุ่มสามสิบ นะทุ่มสามสิบโดยประมาณ โอ้มีน้ำเย็นๆด้วย นะครับก็ถือว่า นะ ในการที่เราตั้งศพบำเพ็ญกุศลเนี่ย นะเราก็ไปกันบ่อย นะเดี๋ยวที่นู่นเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวที่นั่น นะในวัยหกสิบ หกสิบเก้าปีนี้ก็ ไม่เยอะเนาะ นะ หกสิบเก้า ถ้าใครเลยหกสิบเก้าไปแล้วสบายใจได้ ไม่ตายแล้วนะเพราะว่าพ่อยอดเนี่ยเสีย เท่าไหร่เลยนะ หกสิบเก้า เมื่อเช้าก็โทรคุยกับมหากรุงว่าเออพ่อเป็นอะไรตายเนี่ย พูดภาษาชาวบ้าน ก็ป่วยใช่ไหมโรคภัยไข้เจ็บ นะเรียกว่าร่างกายคนเรานี่เป็นที่อาศัยของโรค นะโรคนู้นโรคนี้ นะเพราะว่าแต่ละวันนี้เราก็นำสิ่งต่างๆเข้าสู่ร่างกายของหวานบ้างของขมบ้าง นะอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง นะครับเอาร่างกายมาต้านทานไม่ไหว นะ บางคนก็ถ่ายรูปลงเฟซมางานสีดำ นะ มาส่งดวงวิญญาณ นะคุณตาขึ้นสวรรค์ เขาขึ้นกันตรงนี้เนาะสวรรค์เนาะ ไม่อยากจะไปเลยผมอ่ะ ก็ นะ หกสิบ เก้าก็ไม่มาก นะ ไม่มาก นะจะว่าแก่ก็ยังไม่แก่ นะ ก็มีนักปราชญ์เขาประพันธ์เอาไว้ ฟังแล้วก็น่าคิดเหมือนกัน นะทานอาหารกันไปก็ฟังกันไปนะเขาบอกว่าเพื่อนจริงนับวันจะหายาก นะเมื่อก่อนนี้เพื่อนจริงหาง่าย
เดี๋ยวได้ผมอยากได้ฉากสวยๆ
อ๋อเปลี่ยนฉาก นะ อันเพื่อนกินนับวันจะหายาก เหลือไม่มากเพราะว่าแก่กินไม่ไหว อันเหล้ายาปลาปิ้งของชอบใจ หมอสั่งไว้ให้งดลดละลง แต่เพื่อนตายนั้นหาง่ายขึ้นทุกที เดี๋ยวศพโน้นศพนี้ตายกลายเป็นผี ต้องเผาศพเพื่อนหลายรายในรอบปีเป็นอย่างนี้ คงไม่ช้ามาถึงแล้วโอ้สวัสดีแม่ไวโอ้ยยังแข็งเนาะแม่เนาะ แรงแหมลืม คุณแม่ไวนี่ยังแข็งแรง นะเอ่อนานๆได้มาสักทีหนึ่ง นะครับ นะก็เรียกว่าตายทุกคนแหละนะครับ นะช่างภาพบอกว่าขยับมาตรงนี้ดีกว่า นะครับนะฉากหลังมันไม่สวยว่าอย่างนั้นแล้วฉากนี้มันสวยตรงไหนล่ะเนี่ยฮะ มายืนพูดอย่างนี้ก็เสียวเหมือนกัน นี่ดีนะเป็นยุคสมัยใหม่สมัยก่อนนะมาย้อนไปเมื่อสี่สิบปีกว่านี่นะ เวลามีงานศพเนี่ย โอ้ย นะเด็กๆเนี่ยชอบ เอาเหมือนภาพยนตร์ ปรับเสียงให้ดีนะดีเจ เครื่องเสียงดีมีพลัง นะครับ นะ รับจัดฉายภาพยนตร์ด้วยเหรอ โอ้นี่ใครจะฉายภาพยนตร์นี่เครื่องเสียงเขานะปรับเสียงหน่อยบางทีเสียงทุ้มมากเกินไป นะครับ นะมาสมัยก่อนนั้นนะมีงานศพงานศพนี่เรียกว่าเป็นงานโศกงานเศร้างานเสีย นะเรียกว่าเสียเวลา นะต้องจัดการจัดงาน นะงานศพนี่ถือว่าเป็นงานเสีย นะเป็นงานเศร้า นะครับเป็นงานโศกงานเศร้างานเสีย แล้วก็เสียชีวิต นะเมื่อสมัยก่อนนี้ถนนหนทางย้อนหลังไปห้าหกสิบปีถนนหนทางลำบากเวลาใครตายนี่ต้องไปซื้อโลง นะจะหารถสักคันเนี่ยไปซื้อยากนะโลงเนี่ย เขาบอกว่าห้ามต่อด้วยนะโลงอ่ะนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นหมื่นหนึ่งก็หมื่นหนึ่งแปดพันก็แปดพันห้ามต่อ นะ นะห้ามต่อบางทีศพอยู่บ้าน ก็เอาโลงมานะก็รถเก่าๆคันหนึ่ง นะมีอยู่ศพหนึ่งเสียชีวิตเอารถเก่าๆคันหนึ่งไปซื้อไปกันสองคน อีตอนวิ่งกลับมันจะมืดแลไม่มืดแลแล้ว หนทางมันไกล นะไอ้คนขับทำนี้หน้าที่ขับไอ้คนไปด้วยนั่งข้างหลังเฝ้าโลงศพ โลงเปล่า วิ่งไปวิ่งไปฝนมันตก ฝนมันตกไอ้คนนั่งเฝ้าโลงก็เอ๊ะกูจะหลบฝนตรงไหนดีวะก็เลยเข้าไปนอนในโลง นะเข้าไปนอนในโลงศพอาเชิญนะครับ นะใครที่เพิ่งมาถึง นะก็ขอเรียนเชิญได้รับประทานอาหาร เข้าไปหลบฝนในโลง นะพอรถทุกโลงวิ่งไปสักพักหนึ่งนะมีคอสุราเขาก็โบกขอไปด้วยสามคน นะโชเฟอร์ก็จอด ไอ้สามคนนั้นก็โดดขึ้น ท้ายรถเห็นโลงก็ตกใจโอ้ มีโลงนี่ว่าพอเห็นโลงมันต้องเดาว่าในโลงนี้ต้องมีศพ พอรถวิ่งไปสักหน่อยหนึ่ง ไอ้คนอยู่ในโลงคิดว่าฝนคงจะซาแล้ว ก็เลยแย้มฝาโลง นะเอื้อมมือออกมาอังดูว่าฝนหยุดแล้วยังไอ้สามคนนั้นแทบส่างเมาเพราะมันโปรเปล นะนึกว่าศพฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้มันตกใจ นะตกใจ กระโดดลงจากรถขาก็หักอาเชิญนะครับตอนนี้ก็คงจะใกล้ที่จะถึงเวลาแล้วล่ะนะครับเราก็ทานอาหารกันไปสนทนากันไป นะการตั้งศพบำเพ็ญกุศลกับการจากไปของนะพ่อยอดนะครับก็ธรรมดา นะเมื่อถึงคราวสิ้นชีวาต้องลาจากเงินทองมากพร้อมทรัพย์ทั้งทรัพย์สินจะตามติดคนตายวายชีวิน นะไม่มีสิ้นติดไปเท่าไรเล่น แม้แต่ตัวยังต้องตัดสลัดทิ้ง จะเอาสิ่งใดเล่าเราก็เห็น ยืมเขาใช้ได้บ้างเมื่อยังเป็นพอตายเหม็นต้องทิ้งไว้ไปแต่ตัว นะเมื่อเช้ามหากรุงบอกว่าโอ้ยพ่อนั้นป่วยนะวิ่งไปหาหมอ นะหลายหน นะครับนะหลายคนก็เคยป่วย เวลาป่วยแล้วไปโรงพยาบาลเป็นวัน บางทีเกิดภาวะตึงเครียด ถึงขนาดถามหมอเลยนะป้าไว หมอ ถามจริงๆเหรอหมอนี่เลี้ยงไข้ขายยาหรือเปล่า อ่าครับตอนนี้นะครับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านคลองเวน นะหมู่สอง มอบเงินสวัสดิการนะฌาปนกิจ นะครับนายยอดรักษาจำนวนเงิน สามพัน บาทนะแล้วก็ใครเป็นผู้รับครับเนี่ย นะอ๋ออ่าขออนุญาตนะครับ นะครับเป็น กองทุนหมู่บ้านได้มอบเงิน
ที่ผ่านจากนี้ที่ราชการก็ผมต้องคนเดียวกัน
อ่านะครับก็เป็นที่เรียบร้อยกองทุนหมู่บ้านนะครับพร้อมคณะ นะบางคนทานอาหารกันไปนั่งคุยกันไป อ่ะตอนนี้นะครับได้จัดเตรียมรายชื่อก่อน อ่ะจัดเตรียมรายชื่อก่อน บางคนทานอาหารกันไปแล้วคุยกันไปอุ้ย งานนี้คนเยอะจัง นะ บางบางงานนั้นงานศพเนี่ยบางงานคนน้อยบางงานคนมาก พองานไหนคนมากแล้วก็คุยกันว่ายังไงแม่งานนี้คนเยอะเว้ย แลหน้าตาย แล้วทำไมตายไม่มากันนะใช่ไหม ฮะ อย่าเพิ่งตายเลย นะครับบางคนก็ เนี่ยยังไม่อยากตายอยากอยู่ นะครับก็เรียกว่าเราหนีแก่ไม่ได้หนีไข้ไม่พ้น นะทุกคนต้องตายต้องจากไกลของรัก นะก็เป็นธรรมดามหากรุงก็บอกว่าคุณพ่อนั้นเสียแล้วจากไปโดยอาการอย่างสงบ นะจากไปอย่างสงบนะ นะถ้าจากแบบไม่สงบเนี่ยมันก็จะอีกอย่างหนึ่ง นะฉะนั้นเวลา มีงานศพขอถวายความเคารพพระอาจารย์มหานารอน นะครับเจ้าอาวาสวัดมาทายและพระสงฆ์ นะท่านก็มาอย่างศาลา ศาลาอะไรล่ะศาลาธรรมสังเวช นะครับหรือว่าที่ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศล แห่งนี้ ขอข้าพเจ้าต้อนรับนะครับนะมหากรุงแล้วก็ เจ้าภาพหลายๆท่านก็ให้การต้อนรับบางทีหันซ้ายหันขวานะทักทายนะ ทั่วบ้างถึงบ้างไม่ทั่วบ้างไม่ถึงบ้าง นะก็ขอประทานอภัย นะเมื่อกี้ก็สอบถามว่าเอ๊ะที่นี่เขาเคาะระฆังไหมนะบางแห่งเขาก็จะเคาะระฆัง บางทีคนกำลังนั่งทานอาหารอยู่คุยคุยกันอยู่ถึงเวลาแล้ว ที่นี่ไม่เคาะ เอออ่าที่นี่ไม่ตีบางแห่งตี กำลังนั่งคุยอยู่เพลินๆปัง ว่ะโอ้แต่ที่นี่ไม่ต้องนะถึงเวลาเดี๋ยวนะหลวงพ่อครูบาอาจารย์ นะพระคุณเจ้าท่านขึ้นอาสนะเอง นะเดี๋ยวมาครบแล้วก็คงจะได้ประจำยังอาสนะสงฆ์
ครับผม
เดี๋ยวกลับไปลูก